อ่ะเดี๋ยวเอาอาหารให้ทาน หนูจะทานอะไรอ่ะบอกพ่อเด็ก กระดูกไหมเหมือนเดิมเอาไหม เอาป่ะ อ่ะ อันนี้ออก อืมชอบชอบ แข็งนิดนึงลูกเดี๋ยวเคี้ยวๆมันก็แหลก กินลูกเนี่ยเนี่ยนี่ กินเลยมันแข็งนิดเดียวลูก เออมันแข็งนิดเดียวเดี๋ยวเคี้ยวหนูเคี้ยวมันก็แหลกเอง อืมอืม เมื่อวานมี น้องคนหนึ่งมาหาถึงที่เลยนะ เขาบอกว่า เขาเคยใส่ยากันเอ่อเขาน้องก็เป็นขี้เลื้อน เขายาไปใส่ให้ที่ลำตะคอง ผมก็เลยบอกมีรูปเก็บไว้ไหมผมขอหน่อยเข้ารูปเขาเอาคลิปวิดีโอให้ดูเออ ใช่เมื่อก่อนนี้เปลี่ยนนายเป็นเป็นขี้เลื้อนที่ที่คอที่หาง ที่ตัว ขนเนี่ยร่วงเยอะมากเลยนะ แล้วเขาก็เหมือนรู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ย เอ่อจะรักษาเขาอะก็ให้เขาเนาะ คือปกติก็ไม่ให้ใครจับนะแต่วันนั้นน้องผู้หญิงนี้บอกว่าบอกมาเดี๋ยวจะรักษาให้แล้วเขาก็เหมือนก็ นอนแล้วก็ผู้หญิงนี้ก็เอายาไปทาให้ ทาให้อยู่ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งมั้งฮะ แล้วน้องก็ก็ดีขึ้นขนก็เริ่มขึ้นอืมเมื่อวานเขามาเยี่ยมน้อง ที่นี่ก็บอกได้ข่าวว่าอยู่ที่นี่เขามาเยี่ยมน้องแล้วก็เออ ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรวันหลังมาต้องโทรบอกก่อนนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าน้องอารมณ์เป็นยังไงเดี๋ยวมาแล้วมาจับ น้องมากอดน้องแล้วเปิดน้องอารมณ์ไม่ดี สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนนท์ นะครับเมื่อวานมาก็ต้องขอขอบคุณมากที่เคยดูแลแล้วก็รักษาน้องจนหายนะครับเมื่อวานไม่รู้น้องชื่ออะไร เข้ามาจากอืมเขาอยู่ตอนนี้เขาบอกเมื่อก่อนเขาอยู่ที่โคราชแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่สมุทรปราการ ครับ อืม หมดอ่านี่ไง เคี้ยวให้หมด น่าไม่สนละ กินน้ำไหมลูกมาน้ำอยู่นี่มา มากินน้ำนี่ลูกมานี่นี่ มาน้ำอยู่นี่ลูก เปลี่ยนนายเนี่ยวนไปหน้าประตูอีกอะ สุดหล่อมานี่แล้วไม่สนใจอืมอืม นอนตะกุยตะกุย โอเคนะ ไม่สนใจใช่ไหม หืม นี่ขับมอไซค์มาแล้วเนี่ยฝนก็ตกขับมอไซค์มาหาเขาเลยเนี่ย มาก็ ไม่ออกไปก็น่าจะงอนนะ โอ้ยไม่วันนี้ไม่ช้านะวันนี้มาทุ่มหนึ่ง เมื่อวานมาตั้ง ทุ่มกว่าเกือบสองทุ่ม เปลี่ยน ว่าไง มาน้องใกล้ๆพ่อนี่มาเร็วเปลี่ยนมา มาเร็ว เร็ว ฮะ แงะ มาเร็ว แงะแงะ เดี๋ยวซูมมาดิ ซูมไปใกล้กัน ไปไหนละ ชื่อชื่อชื่อ นี่ ดูเล่น เอ๊ะ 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 เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนนายครับ เปลี่ยนนายครับ เปลี่ยนนายครับมานี่แล้ว เปลี่ยนนายครับ เร็ว อืม หน้าประตูความสุขที่สุด อยู่หน้าประตูคือความสุขที่สุด ฝนมันตกโถฝนมันตกพ่อพาออกไปแล้วลูกมา เร็ว เดี๋ยวต้องล็อกประตูวันหนึ่งผมว่าแรงก็ดีนะถ้าดันประตูออกไปได้แล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ย เขาออกไปได้นี่จับไม่ไหวเลยนะ เขาต้องวิ่งไปนู่นนู่น ขึ้นสะพานไปจับเขาไม่ได้หรอก จนกว่าเขาจะเบื่อเขาจะกลับมา เปลี่ยนนายครับ เปลี่ยนนาย เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเจอ โอ้แต่ไม่แน่นะครับเพราะว่าผมอาจจะกลับมา ดึกดื่นละ ไม่รู้จะเจอกับชบาป่ะแต่ชบาตอนนี้ก็ หงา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  ว่าไงลูกอืมจะพาออกไปหรอเดี๋ยวดิลูกฝนมันยังตกอยู่เลย พ่ออยากจะพาไปแต่ฝนมันตกหนูไม่สบายเดี๋ยวเขามาเลียมือ พยายาม <laughs> กัดนะ มา มาหอมที่ที่ปากเอ้ย จะให้ออกไปข้างนอกให้ได้ดูอืม เปลี่ยนนาย อ้าว หาวอยู่นั่นแหละ รูปรอ เปลี่ยนนายครับ อืมเดี๋ยวพอเราขึ้นไปข้างบนด้วย จะออกไปก็เดี๋ยวก็ไม่ได้ดูแล้วเพราะว่าไม่มีใครถือ กล้องให้ผมด้วยเพราะต้องจุงก็ออกไป แล้วไงจะออกไหมลูก ดูตาเขา ตาเขาอยากอ้อนวอนมากเลยพาผมไปหน่อย ผมอยากออกพาผมไปหน่อย ตายก็กลับบ้านไปแล้วครับตายไม่อยู่ ตายเขา in love อยู่อยู่ที่นี่ไม่ได้ก็ต้องรีบกลับบ้าน เมื่อก่อนอยู่ได้ครับนอนนี่ได้สองทุ่มสามทุ่ม พอตอนนี้ห้าหกโมงเย็นต้องรีบกลับไปแล้ว ความรักสุขงม ปกติตายเขาก็จะดูกับพี่พรนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ ไม่มีเวลาซะละ ไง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 มานี่อีกแล้ว ว่าไงลูกว่าไงลูกอืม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 โอเคเดี๋ยวพ่อว่าไปลูกฝนมันตกอยู่เดี๋ยวพ่อไปสัญญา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 ครับคนดีอืมสัญญาครับ สัญญาครับสัญญาคนดี อ่ะอ่ะดูดิดูดิ ดู ดู มโนเนียอยู่เนี่ย อืม เดี๋ยวจะกินอีก ไม่มีอะไรนะแล้วก็ไม่เอา ทำไมไม่เก็บไป เธอนี่จริงๆเลย อ่าโอเคดีมากลูกกินไปนะ อืม เมื่อกี้เข้ามาเลียมาโหยหอมดู พยายามจะอ้อนให้ออกไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> ทำอะไรลูกฮะทำอะไรเนี่ย หืมขุดอะไรลูก อืม เนี่ย ฝนยังตกอยู่เลยลูกเดี๋ยวพาออกไป อืม อาจจะนอนนิ่ง อ้อนวอนสายตาอ้อนวอน พ่อพาผมออกไปเถอะผมอยากออก ไปไหมจะออกไปไหม เขาไว้เขาก็ ไปกายกายภาพนะที่โรงพยาบาลนะครับเขาก็กายภาพเรื่องน้ำอยู่เหมือนกัน มีน้ำแบบวนแล้วเขาก็หมอก็พยายามให้ให้เขาตะกุย ตะกุยเพื่อให้ขาหลังเขาจะแข็งแรง อืม เขาคงไม่เคยเห็นพ่อร้องเพลงมั้ย มองแปลกๆเออ ทำอะไรก็น่าจะคงแบบอ่า หลับเฉย เปลี่ยนนายหลับแล้วเหรอลูก เอออย่าเพิ่งหลับลูก อย่าผีอำนะ อย่าเพิ่งหลับตอนนี้เดี๋ยวผีอำ <laughs> หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก ไม่หลับ เจ็ด ไม่เหลือ ไม่หลับไม่เหลือครับเรียบร้อย อืม แกล้งหลับนะเนี่ย แกล้งหลับครับไม่ยังไงก็อยู่บ้านที่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านนั่นแหละพอดีช่วงบางทีวีเออเราตื่นเช้าเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้มาให้เขามานอนกับพี่พรวันไหนผมไม่ตื่นเช้าไม่มีงานไม่มีอะไรก็สบายสบาย นะครับแต่ถ้าไหนตื่นเช้าเพราะว่าบางทีดึกดื่นเดินเนี่ยตีหนึ่งตีสองก็ชอบตื่นเราก็ต้องพาก็ออกไปบางทีกลับเข้ามาผมก็ต้องตื่นแล้วประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงบางทีก็มาตื่นอีกทีตีห้าหกโมงเนี่ย ก็ไม่ไหวอะเราไม่ไม่ได้พักไง ก็เลยให้มานอนกับพี่พรเราก็ขอนอนแต่ถ้าเช้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราก็ให้เขานอนกับเรา สบายสบาย นอนเสร็จพอเรากลับมาออกสัก พอก็ตื่นมาสักตีสี่ตีห้าเราก็พาเดินแล้วก็กลับมานอนตื่นอีกทีก็เก้าโมงสิบโมงเช้าตื่นพร้อมกันเลย หน้าประตู อยากออกอยากออก อยากออกอยากออก เดี๋ยวดูดิฝนหายยัง เดี๋ยวอุ๊บโอ้ย ดูน้ำฝนหายยัง น่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหมเขาเขี่ยประตูเห็นไหม เปลี่ยนนายไปเร็วไปเร็ว ผมเอาอีนี่ก่อน สายไปไหน มาให้พ่อสายนี้กันเลยถ้าจะออกก็มาเร็ว แหม รู้มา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 ใส่สายไปก่อนเดี๋ยวรู้ดิเดี๋ยวได้ออกไป ตามใจเขาหน่อยเอาไป โอ้โหดู ขั้วทำมาเลย ไปไหนจะไปไหนลูก มาเร็ว สะบัดสะบัด ไปไหนจะไปไหนหนูจะไปไหน ฮะ หนูจะไปไหนลูกจะไปไหนไหนบอกนี่เร็ว